สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเซลแจ็คนะครับ วันนี้เซลแจ็คพารถ New Isuzu ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้พา V-Cross มาให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ เป็นตัวท็อปเลยอยู่ด้านหลังของผมนะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มเลย New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีส้มคันนี้เป็น Isuzu V-Cross นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel สี่คูณสี่ จุดเปลี่ยนของทาง Isuzu มีเยอะเลยนะครับ ที่ Minor Change มา อันดับแรกเลยไฟหน้าดีไซน์มาใหม่นะครับ ไบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ด้วย ส่วนหน้ากระจังดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัว V-Cross เนี่ยจะได้เป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ ก็ช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกนะครับ จะเห็นได้ว่ากรอบไฟตัดหมอกจะมีช่องระบายลมนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง Isuzu เลยนะครับ ที่เอาไว้ลดการเสียดทานในการขับนะครับ ให้ลมผ่านเข้าช่องนะครับ เพื่อระบายความร้อนของล้อและยางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Isuzu ได้คิดค้นมานะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ข้างหน้า สี่ จุดนะครับ คันนี้มีระบบ เอ ดี เอ เอส ด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยระบบ เอ ดี เอ เอส ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ในส่วนของตัวด้านข้าง ตัวด้านข้างเนี่ยปรับปรุงตัวคิ้วล้อเป็นลายใหม่ คิ้วล้อเป็นสีเทา ลายล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ลาย ลายล้อแม็กขนาดใหม่ด้วย ส่วนบันไดด้านข้างนะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวราวหลังคา ดีไซน์มาเหมือนเดิม roll bar นะครับ roll bar ก็ดีไซน์มาแบบใหม่ ตรงนี้ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อ่า เรามาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายในดีไซน์มาใหม่เลยนะครับ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟท้ายแบบสามชั้นนะครับ สวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวฝากระบะท้ายนะครับ ฝากระบะท้ายก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ เป็นการออกแบบให้รับกับตัวไฟท้ายนะครับ เพื่อให้อ่ารถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวกันชนหลัง กันชนหลังดีไซน์เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมกับอ่ารุ่น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวกันชนท้าย แต่ไฟท้ายสวยมากๆครับ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ มาดูภายในกันครับในการดีไซน์ของเจ้าตัว New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับ ก็เรามาอยู่กันที่ภายใน V-Cross นะครับ คันนี้ก็ดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวคิ้วนะครับ ตัวคิ้วตัวที่อยู่บนคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับตัวเบาะตัดกับตัวหนังที่หุ้มที่คอนโซลหน้านะครับ เป็นด้ายน้ำตาลด้วยแล้วก็เป็นหนังสีน้ำตาลด้วย สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ดีไซน์มาใหม่และเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ เพื่ออ่าใช้งานง่ายนะครับ และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนหน้าจอตรงนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอ่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็มีบอกทั้งหมดเลยนะครับ ว่ารถเราจอดอ่าตรงไหมนะครับ จอดแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับระบบตัว เอ ดี เอ เอส ด้านบนนะครับ ตัว เอ ดี เอ เอส ด้านบนนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ในการระยะของคันข้างหน้ากับคันเรานะครับเขาก็จะบอกที่จอนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ กดเปิดปิดที่หน้าจอได้เลยนะครับ เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กดได้เลยเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ตั้งค่าที่จอวิทยุ เก้า นิ้วตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นองศาของรถนะครับ ที่ว่าเราจอดรถอยู่ รถเอียง รถจอดตรงไหมอะไรเงี้ยครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวขับเคลื่อนนะครับ สี่ล้อหรือว่าสองล้อนะครับ เขาก็จะบอกที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ก็เล่นง่ายนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ สะดวกสบายนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับ และก็ Apple CarPlay ได้ด้วย ส่วน แอร์ ก็เป็น แอร์ อัตโนมัตินะครับ แยกอิสระซ้ายขวาได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี คันนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ จากแต่ก่อนจะเป็น สี่ นิ้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นน่าจะเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยนะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ ตรงกลางนี้ดีไซน์มาใหม่ แล้วก็มีระบบอ่า เอ ดี เอ เอส นะครับ ตั้งค่าตรงนี้นะครับอ่าเบาะหนังนะครับ เบาะหนังก็ดีไซน์มาใหม่ เป็นเบาะหนังเทคโนโลยีระบายความร้อนนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีรูระบายความร้อนให้ทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะนั่งนะครับ อ่า โอเค ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะได้รถ นะครับ ก็ทักหาเซลแจ็คได้เลยนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัว V-Cross คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเซลแจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถ เข้ามาอีกนะครับ เป็นรถ อ่า New สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเข้ามาอีกหลายๆคันเลยนะครับ เดี๋ยวเซลแจ็คพารีวิวนะครับ และพาดูอุปกรณ์ตกแต่งที่เขาปรับปรุงนะครับ และ ไม่ได้ change มาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เซลแจ็คขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม